เอางี้ไหมเอางี้ไหมกูกูมีข้อเสนออย่างหนึ่งกูให้พวกมึงเลือกได้คนหนึ่งตอนเนี้ย ดีไหม โหวตเอาอะดีไหม มีใครเห็นด้วยไหม
ได้แข่งกันตีไม้บวกห้าไหมครับลุง
ต้องแข่งก็เลือกมาก็ได้มั้ง
เลือกเอาเลย
เออถ้าเลือกเอาก็ได้รู้ไงว่า ใครชอบใครมากกว่ากันอะแค่นั้นเอง
เอา ไม่เอา
มึงว่าไงอะ
โหวตนี้เป็นความลับแล้วกันมาเดี๋ยวกูเก็บความลับไปให้
เออโหวตเป็นความลับก็ได้
ไม่รับ
รับปิดเสียงปิดไอ้นี่ไง
รับยังไง
กูรู้คนเดียวโหวตทีละคนนะทำไมอะ
เอางี้ไหมให้เฮียอ้อนเป็นคนมานับคะแนนโหวตมาอ้อนมา อ้อนอ้อนมายืนตรงกูนี่มาอ้อน ได้แป๊บมานี่แป๊บแป๊บมาแป๊บมาแป๊บมาด้วยมาช่วยอ้อน
ส่งมาที่ทางเบอร์นะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้โกโปรใช่ไหม
ไม่ได้โกครับ
โอเคมา
ลงแล้ว
เอามาเอาเบอร์อะไรอ่ะ เอาเบอร์อะไรใครจะนับไม่เดินดีกว่าเดินไปดีกว่าเนี่ยเอาเดินไปทีละคนเนี่ย
ไม่บอก
อ่าเดี๋ยวกูก่อนก็ได้มา กูไม่เลือกใครเลย
โอเคครับ
โอเคครับ ตอนอย่าบอกใครนะ
โอ้พี่ตี
สองคนได้ไหมสองคนได้ไหม
พูดแล้วเดินไปเลยพูดแล้วเดินไปเลยไม่ต้องถามว่าได้ไม่ได้
สองคนสองคน
ผมเลือกนะสมหย่อยนะเอ้ยนะนะนะสกอตนะสกอต
ใครได้คำตอบแล้วเลยต่อแถว
ไปเลย
รับมาก
ใครใครต่อ ใครใครพูดแล้วมายืนตรงนี้ กูลืมกูลืม
ถามมันเป็นไก่ออนซะดีเลยเฮ้ยมึงมึงโกโปรป่าวะ เออแล้วเขาลืมตัวเองครับเปล่าวะ
ไม่อยากพูด
ใครนี่มายืนตรงนี้ใครตอบแล้วมายืนตรงนี้สัตว์ เอาไปทีละคนกูลืมกูลืม
แจ็ครีบตอบดิ
อะไร ไม่ผมเนี่ยมาแย้งเขาเฉย
มึงตอบแล้วใช่ไหม
ๆเดี๋ยวฟังคะแนนก่อนแป๊บนึง
แต่งตัวเฮี้ยอะไรของพวกมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เอ๊ะครับพี่
มันร้อนครับลุง
ไอ้เฮียกูทำเหรอ
จาเบียกทำผมเป็นกระต่าย
เออแต่ก็ดีนะ
บอกไปว่าโดนทำโทษ
แต่ผมเป็นกระต่ายที่ดุดัน
แล้วไอ้กระต่ายไอ้ตรงกลมๆเนี่ยมันมันมันใช้วิธีติดหรือว่ามันใช้วิธีอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อมันติดกับชุดครับลุงไม่ได้ติดกระตูด
โคตรน่าเตะอะ
ติดกระตูดมันเจ็บครับ ติดชุดเอา
เป็นที่นี่มันเป็นที่อุดอ่ะไอ้กะ
ทอม
ไทยพี่ก็เสีย
อะไรพี่
ชีวิตผมมีรูเดียว มีทางที่
เฮ้ยมึงก็ต่อแถวกันดีๆดิเหี้ยมึงจะจี้ตูดกันทำไม
เหี้ยเธอทำไมมึงดูเล่นแต่ว่าไอ้สัตว์
ก็ตอนผมขึ้นไปคุยอะลุงผมอยู่ผมเป็นชุดนี้เลยครับ
ไอ้บังมีของป่าวะซื้อของไอ้บังดีกว่า เฮ้ยไอ้บังไอ้บังอยู่ไหนอะ เฮ้ยบัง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 อยู่ไหน
ครับ
เอ้ยขอไอ้บังอยู่ไหนวะนี่เหรอ
อยู่นี่ลุง
เฮ้ยกูขอซื้อของตีวอลดิดิ
มัน
มีของปะ
มันใช้อะไรบ้างลุง
ไม่รู้ว่ะมีอยู่สิบเอ็ดล้านอะขอซื้อหน่อยดิ
ต้องต้องไปดูที่ตู้ลุงว่ามีอะไรบ้าง
ได้ได้เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปน่าจะมีเพชรแดงกับเหล็กแค่นั้นเองมั้ง
ไม่มันใช้ของเกาะ
ใช่เหรอ
ของเกาะใช่ครับผมผมไม่มีของเกาะครับ
เดี๋ยวรับเอาก็ได้
สองล้านห้าครับรวมรวมรวม
ล้านห้าเหรอ
สองล้านห้า
สองล้านห้าชิโร่เลขอะไรชิโร่
ห้าเจ็ดศูนย์ครับ
ถ้าลุงจะดวงดีนะ เพราะว่ามันร้อยทีทุกคน
ไม่มีไม่มีดวง
ห้าเจ็ดศูนย์
มีแต่วัวคนเดียว
การันตีร้อยที
ไปรับของเกาะมาเลย
มีแต่วัวคนเดียวที่ดวงดี
ของเกาะเหรอครับ
เออไปรับมา
เลยครับต่อเลยครับ
ร้อยที
การันตีร้อยทีวอ
ไม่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 จริงไม่จริง
จริง
ไม่จริงไม่จริง
เล่นก็ร้อยที
ยังไงก็ร้อยร้อยทุกคน
กูตีเก้าที
โอ้โมโมโม
โมโมโมวันนั้นก็ยืนอยู่ด้วยกันโมละ
ตีตี
อ่ะวิ่ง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 ตีไปก่อนเก้าสิบเอ็ดเนี่ยค่อยมาตีอีกวันหนึ่งเก้าที
ไอ้จุกข้าวพูดแล้วมึงเคลียร์หน่อยน้องของพี่
มาสิมาสิเดินมาสิเร็วเร็วเร็ว ฮะ มาเร็ว มาเร็ว
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
มาแล้วครับที่เหลือ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
นาออนวันมาเลยออน
เดี๋ยวคนแรกนะครับ นี่เป็นของสยอยเอ้ยสกอตนะครับ
ได้
อยู่ที่คะแนนเจ็ดเสียงครับของพี่ก๊อต
แล้วต่อไปนะครับจะเป็นของสมหยอยนะครับ
สมหยอยอยู่ที่คะแนนเจ็ดเสียงครับ
เฮ้ยเสมอ
ใช่ครับ
เฮีย งั้นก็ไม่รับทั้งคู่
เออ ออก
โอเค
ลุงก็ให้มันเข้าทั้งคู่คุณลุงจะเป็นอะไรอ่ะ
อ้าว
แต่เราอยู่ตรงนี้ไม่ถึงมันเกินสิบสี่คนนะเนี่ย
มีคนไม่ออก
ไม่เป็นอะไร
คนไม่ออกเสียงเนี่ย
ใครงดออกเสียงวะ
อันนี้กกตโปร่งใสแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้
โป่งครับโป่งครับ
ประเทศไทยดิ
จริงครับ
แต่เมื่อกี้ไม่แอบหย่อนบัตรอะไรอยู่นิดนึงครับ
จะเป็นเหมือนประเทศไทยดิ
ไหนสองตัวบาทมันนี่ดิสองตัวบาทมันนี่ดิสองตัวบาทมันนี่ดิมึงมาลองพูดให้พวกกูได้ยินดิว่ามึงมีอะไรดีตอนเนี้ยมึงมีอะไรดีที่แบบว่าเนี่ยคนในเนี้ยจะแบบเอามึงกลับเข้ามาเนี่ย
มีบวกสี่มันบอก
มีเวลาครับลุง
เต็มร้อยครับมีเวลาเต็มร้อยครับ
พี่พี่แจกคุกกี้ไหมล่ะ
ด้วยนะผมหย่อนให้พี่ไปนะ
มีบวกสี่มีบวกสี่แถมภาระครับ
เออไม่เวลาแบบไหนมึงมีเวลาแบบไหนอ่ะไอ้หย่อยว่ามาก่อนนะ
มีเวลาครับผมผมสามารถเล่นได้ทุกเวลาครับคนอื่นเขาอยู่กันได้ครับ
นายก๊อตอ่ะ
ไหลยาวครับไหลยาวครับ
อืมอ่ะถ้าใครอยากให้มันกลับสองคนละไปยืนตอนหลังมาดิอ่ะง่ายๆเลยอ่ะ
เอาของกูกระโดดลั่นเดี๋ยวมาผิด
โอเคพี่
กลับไปก่อนเราเลยเราเลย
เอาพี่ไม่อยากให้ไอออนกลับแก๊งเหรอพี่ตี
ไม่อยาก
โอเค
เนี่ย
ใครอยากให้ออนตายมาต่อแถวออนดิ
ฮะโอ้โหเฮ้ยพวกเองรักกันจริงนี่ทุกคน
โอ้โหไอ้สัตว์
มีแต่กูเท่านั้นแหละออน
มึงดูน้องมึงอ่ะวิ่งมาคนแรกเลยอ่ะไปบวกแดงไอ้ต้อยอ่ะ
มีแค่กูเท่านั้นแหละมึงดู
ถือว่ารักกันจริงนะผมว่า
คนอื่นยืนหลังหมดกูยืนหน้ามีแค่กูเท่านั้นแหละคนเดียวด้วย
โอเคงั้นเอาสองคนนี้กลับเข้าแก๊งตามนั้น
ออนตายโชคดีน้องชาย
ก็ตามนั้นเลยนะไอ้ที่พวกมึงพูดสองคนน่ะ
ลดลบลดลบลดลบ
ตอนนี้ตอนนี้เราสล็อตเท่าไหร่แล้วอะถ้าเอาสองคนนี้เข้ามาว่างหนึ่ง
ว่างอีกว่างอีกสองครับ
ใช่หรอว่างอีกสองหรอ
ใช่ครับ
รถคันนั้นสวยดีนะเนี่ย
เพราะเข้ามาเป็นสามแล้ว
อ้าวอ๋อใช่ใช่เอาเข้ามาเป็นสามว่างอีกสองอีกสองหนึ่งไว้ก่อนก็เป็นสามสิบแปดสามสิบแปดนี้ออนตลอดไหมทั้ง
ผมมาออนตลอดครับ
ไม่ไม่ไม่ที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยตอนตอนที่แบบว่าที่กูยังไม่อยู่อ่ะ
ประปรายครับ
ปรับปลายเหรอ
ประปรายนี่คือสิบกว่านะยี่สิบสามสิบนี่มีให้เห็น
ตอนนี้มันมันมันเป็นมหาเรื้อรังมานานแล้วเว้ยเราจะเอายังไงกับตรงนี้ดีไอ้เหี้ยที่แบบว่าปะปลายเนี่ยช่วยกันคิดดิเราจะเอาแก้ปัญหายังไงกับตรงนี้ดิมันเรื้อรังไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วเรารี
ผมว่าตอนรวมมันอยู่ครับลุง แต่ตอนที่จะหายเนี่ยหายไม่บอกกันมากกว่าครับ
อืม
วันนั้นเล่นจนถึงแบบ หกโมงเช้าอะไรเงี้ยเหลือกันแค่ประมาณสิบโตอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังพอเข้าใจได้ครับอันนั้นมันหกโมง
airdrop อะ airdrop มาตลอดได้ไหม airdrop ขอครบครบ แล้วก็เวลามีเรื่อง ก็ต้องมาด้วยนะ เนี่ยหลังหกโมงอ่ะเอาง่ายๆเลยเว้ยตั้งแต่หกโมงอ่ะมามากันแบบให้ครบครบได้ไหม
late ให้แล้วครับ late ให้เป็นทุ่มครึ่งละ
เออทุ่มครึ่งเงี้ยทุ่มครึ่งมาแบบให้ครบครบได้ปะทุ่มครึ่ง
ใช่ครับอันนี้ late ให้เลยเต็มที่เลย
ง่ายๆเลย ใครที่มีเวลาประจำอ่ะไม่มีปัญหาหรอกใครมาสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรมันเนี้ย แต่ต้องมา เดี๋ยวรอดูแล้วกันหลังจากนี้ถ้าหลังจากนี้ก็คือ ไม่ต้องคุยกันเยอะแล้วเนาะไม่อยากให้มันเป็นปัญหาเรื้อรังแบบเนี้ย เราต้องขึ้นจักรพรรดินะเว้ยอย่าลืม เส้นทางยังไกลเลยน่ะ
เอาจีอาคืนนี้ไหมลุง
อยากเอานะ
เออแล้วเออลุงครับแล้วก็มีเรื่องเวลาครับของตัวผม
ว่ามา
จะมีแบบ ตอนช่วงแบบหกโมงไปเงี้ยต้อง แบบว่าจัดการเรื่องลูกอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ครับก็จะมาประมาณ
เข้าใจได้อ่า
เข้าใจ
อ่าไม่มีปัญหา
แบบ late ให้เต็มที่เลย
ก็ไม่มีปัญหานี่ไงถ้ามึงมาอธิบายแบบนี้ไม่มีปัญหา
มีปัญหาอะไรบอกกันได้เลยนะ
เออ ก็หลังจากนี้ไปเอา แอล จี อาร์ ดิ จะเอาไม่ใช่หรอ
เอาไหมครับ
เอาดิ
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโทรหาทีซีแป๊บนึงครับ
แต่ลุงครับแต่ยังมีเพื่อนเราคนหนึ่งที่ยังไม่ได้กลับมานะครับลุง เขาบอกไว้ว่าเขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อลุงกลับมาครับ
โอเคแจ็คโทรหากูนะ
ใครวะ
เอ่อจีซัสครับ
ใช่หรอมันพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับวันนั้นมีคนบอกว่าจีซัสพูดไว้ว่าถ้าลุงไม่กลับมามันก็ไม่กลับมาครับ แต่เซิร์ฟพูดครับ
ก็มาแล้วนี่ไง
แต่มันก็จะติด cooldown ปะ
กดอันเนี้ย passenger
จียังไม่ได้ยังไม่ได้ออกแก๊งเพื่อนยังทิ้งชื่อไว้อยู่
กด passenger ส่งสัญญาณไปหา เดี๋ยวก็บินมา
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ต่อไปแตกต่างจากกี้มันจริงๆมันไม่ต้องแตกต่างหรอกผมให้แจ็คมันดูแลเรื่องพวกนี้มันต้องนานแล้วทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วมันน่าจะปีกว่าแล้วครับมัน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 ไม่ใช่งานโยนแต่อย่างใดหรอกจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
บางที อย่างตัวผมอ่ะมันก็ต้องไปยืนข้างหลังบ้างแล้วอ่ะ ไม่ใช่ยืนข้างหน้า
ใหญ่ใหญ่แล้วขอคุกกี้ด้วยนะ
อะไรนะ อยากกินก็โอนมา
ทีหลับนอนหมดเลยครับไม่มีใครอยู่เลย
หนีแล้วหนีแล้วปวดหัวไปแดกยาพารานอนแล้ว
มันไม่อยู่เหรอ
ใช่ครับทีซีไม่อยู่
เพื่อมันไม่ได้เหรอเพื่อนเราค่อยคุยพรุ่งนี้
เออเรากระทืบไม่ได้ไม่ไม่ได้เหรอ
กระทืบมันไหมลุงได้นะถ้ากระทืบแม่งอ่ะ
ไปเด ไปได้ อุ้มได้ด้วยมั้งเนี่ยตำรวจ
เพราะเราทำเราทำเหมือนที่เอซทำอ่ะเราไม่น่าจะผิดนะ
เออเอ้ยแล้วมันจะมีประมูลบ้านตอนไหนอ่ะ
อุ้ยเพิ่งประมูลไปเลยครับลุงน่าจะอีกสองเดือนสามเดือน
เอาเรายังไม่ได้เหรอ มันประมูลกันเท่าไหร่อ่ะเราไม่ได้เอาเหรอ
ร้อยร้อยล้านพี่
หลังละร้อยครับลุงเป็นเบสตอนนี้
มันมีที่ไหนบ้าง
ประมูลประมาณสองอาทิตย์ก่อนเลยมั้งพี่
วันที่ยี่สิบห้าใช่ป่ะบ๊อบ
ใช่
อีกสองเดือนอีกสองเดือนอีกสองเดือน
เพิ่งประมูล
โหนานจัด
นี่แหละ
แต่มีบ้านก็สนุกดี พี่โนเหรอพี่โนผมยังยังไม่อยากเอาอ่ะสภาพร่างกายแกไม่พร้อมอ่ะไม่เอาอ่ะ หมายถึงสภาพแกไม่เอาอ่ะ ข้างนอกนะครับไม่เอา ให้แกไปพักให้เต็มที่ดีกว่า
เพราะทีซีแม่งไม่อยู่ แต่จะถ้าเจอก็มันน่าจะหนีหมดแล้วแหละดูจากทรงอะไอ้เหี้ย
ใช่โต๊ะบาร์
เฮ้ย ไปดิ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 
ต้องเปลี่ยนชุดนะใครใส่ชุดนี้
ชุดชุดนี้เขาห้ามเล่น story นะไอชุดไอเนี่ย
ได้ไปเปลี่ยนชุด
กระต่ายอ่ะพี่
ใช่ชุดแก๊ง
แต่ชุดเนี้ยพี่ได้ไหม
ไปไว้เดี๋ยวมันเจอแก๊งกระต่ายเหี้ยกันนั่นแหละ
ไอตีไปเปลี่ยนชุดตี